ใต้ลงไปเป็นกระดูกอกเราไม่สนใจแต่แถวเนี้ยเขาจะมีหมอนรองกระดูกคั่นอยู่ถ้ามีการปวดร้าวนะร้าวต้องชัดเจนนะครับคือค้างไว้นับหนึ่งถึงห้าแล้วผ่อนทำสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตสักสองอันนึง ยางยืดน่ะสำคัญมาก กดลงเกร็งคอไว้นะครับเคยมีอาการปวดที่บริเวณต้นคอและร้าวลงไปที่แขนบ้างไหมครับมีอาการปวดในสะบักร้าวลงแขนหรือปวดบริเวณคอเนี่ยแหละมาจากอาการมาจากการนั่งนานๆนั่งทำงานนานๆหรือว่าตื่นนอนมาตอนเช้าแล้วมีอาการปวดร้าวนะครับปัญหาเนี้ยมันอาจจะส่งผลในอนาคตคือพออายุเราเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยเราก็จะเกิดปัญหาของภาวะกระดูกคอเสื่อมครับซึ่งกระดูกคอเสื่อมเนี่ยเป็นยังไงเป็นอย่างนี้ครับตัวกระดูกต้นคอนะฮะมันจะมีอยู่ประมาณเจ็ดชิ้นตรงนี้อันนี้คือตัวที่หนึ่ง หนึ่งนะฮะนี่คือกระดูกต้นคอตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดใต้ลงไปเป็นกระดูกอกเราไม่สนใจแต่แถวเนี้ยเขาจะมีหมอนรองกระดูกคั่นอยู่ พอเราก้มเป็นเวลานานนะครับก้มเป็นเวลานานมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะก้มนี่ศีรษะเนาะก้มทำงานใช่ไหมเราเล่นมือถือนั่งเล่นคอมใช้คอมนั่งเขียนหนังสือเป็นเวลานานๆนานเข้านานเข้าตรงโพรงตรงนี้ฮะ มันจะเริ่มตีบแคบเพราะว่าอะไรเพราะว่าหมอนรองกระดูกนะครับมันยื่นมากดทับเส้นประสาทในลักษณะนี้ครับ ถ้ามันแตกเสื่อมนะฮะ อาการแตกของหมอนรองกระดูกเนี่ยมันเกิดจากการเสื่อมของมันนั่นแหละถ้าเป็นเด็กๆนะมันจะไม่ค่อยแตกแต่พออายุเริ่มสักสามสิบความเสื่อมมันมาแล้วก็เราใช้งานบ่อยมากนะครับมันก็จะเริ่มแตกแล้วยื่นกดทับเส้นประสาทรวมไปถึงพวกข้อต่อที่กระดูกสันหลังระดับต้นคอเนี่ยมันเริ่มมีการเกิดหินปูนขึ้นเกิดการฉีกขาดเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีการไม่แข็งแรงเกิดขึ้นตามมาวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการจัดการเพื่อไม่ให้มีปัญหาเรื่องของกระดูกคอเสื่อมเร็วเกินวัยอันควรนะแบบง่ายๆที่บ้านนะครับควรจะต้องทำเป็นประจำก่อนอื่นช่วยเช็คสัญญาณหน่อยว่าสัญญาณชัดไหมนะครับแล้วก็ชมจากที่ไหนนะพวกเราจะได้แอดมินก็จะได้เช็คให้ด้วยนะครับโอเคเนาะได้ยินเสียงชัดไหมครับเมื่อวานบอกว่าได้ยินเสียงไม่ค่อยชัดตอนนี้เราก็ยังใช้ไมค์เดิมนะแต่ว่าน่าจะดีขึ้นกว่าเดิม จริงๆเนี่ย ปัญหานี้มันเกิดได้ในคนที่เป็นออฟฟิศด้วยนะหรือว่าผู้สูงอายุนะครับที่แบบเราทำงานมาตลอดชีวิตนะครับงานทุกอย่างทุกอย่างเลยนะส่วนใหญ่คือเราต้องก้มคอลงอย่างเงี้ยใช่ไหมยิ่งถ้าใครที่ก้มบ่อยแล้วอยู่ในท่านี้เป็นเวลานานเช่นอยู่อย่างเงี้ยเหมือนผมผมก็ใช้คอมพิวเตอร์แล้วถ้าเก้าอี้มันปรับไม่ดีแล้วเราก็อยู่อย่างเงี้ยตลอดเนี่ยการที่เราก้มแบบเนี้ยน้ำหนักของศีรษะมันลงไปแล้วยิ่งถ้าเผื่อกล้ามเนื้อเราไม่แข็งแรงนะมันก็จะทำให้ตัวหมอนรองกระดูกรับน้ำหนักเยอะแล้วก็เกิดหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแล้วพอเป็นบ่อยๆเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าภาวะเสื่อมของกระดูกต้นคอมันก็ตามมา แล้วมันก็จะทำให้เรามีปัญหาสุดท้ายจะจบที่การผ่าตัดนะแต่ว่าถ้าเผื่อเราเนี่ยดูแลตัวเองนะปรับท่านั่งให้มันเหมาะสมนะครับไม่ไปทำให้อ่ามันปวดบ่อยนะฮะแล้วก็ดูแลตัวเองออกกำลังกายสม่ำเสมออาการพวกนี้มันก็สามารถชะลอแล้วก็หายไปได้ด้วยนะฮะแล้วก็โอกาสที่ตอนสูงอายุเราจะไม่มีปัญหาพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ทีนี้ พอได้ไหมสัญญาณได้ไหมได้นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะสอนอยู่สองอย่างคือหนึ่งเรื่องของการออกกำลังกายที่เหมาะสมนะมาดูการออกกำลังกายก่อน ปกติก่อนออกกำลังกายผมก็จะแนะนำตลอดว่าเราอาจจะเช็คก่อนว่าเราอ่ะมีปัญหาเรื่องของกระดูกต้นคอเสื่อมหรือยังหรือมันมีการติดขัดของข้อต่อคอหรือยังโดยอย่างนี้ครับเราจะให้ให้นี่นี่ด้านหน้าใช่ไหมเราก็จะบิดหมุนคอนะฮะบิดซ้ายบิดขวาอย่างนี้ถ้ามันมีการติดเราจะบิดไม่สุดแล้วเวลาบิดเนี่ยอย่างนี้ฮะ หันหน้าอย่างนี้จะเจ็บที่บริเวณต้นคอนะ อย่างนี้หรืออย่างนี้นะครับแล้วเราจะเห็นได้เลยว่าการที่เราหันหันหน้าเนี่ยมันจะไม่สุด นะข้างนี้จะหันได้ระดับหนึ่งส่วนผมหันอีกข้างนี้ผมจะรู้สึกติดแล้วก็ไปไม่สุดละ การที่มันหมุนสองข้างมันฟังก์ชันไม่เท่ากันพวกนี้เราก็ควรจะบริหารให้มันดีขึ้นนะครับความยืดหยุ่นมันต้องดีและความแข็งแรงต้องดีด้วยรวมไปถึงการกดทับของเส้นประสาทเราสามารถเช็คได้ง่ายๆอย่างนี้นะวิธีการก็นั่งตัวตรงๆในลักษณะนี้นะครับเรายืดอกขึ้นแบบนี้แล้วก็เงยคอขึ้นและเอียงคอไปด้านตรงข้ามในลักษณะนี้ถ้าเรามีอาการปวดร้าวลงมาที่แขนในท่าในในในการค้างอยู่ข้างนี้นะมันก็จะสงสัยว่าอาจจะมีการกดทับของเส้นประสาทฝั่งนี้ ข้างนี้เหมือนกันเหมือนกันเลยเงยคอเอียงคอไปด้านนี้นะครับถ้ามีการปวดร้าวนะร้าวต้องชัดเจนนะครับคือ พอกลับมาปุ๊บอาการนั้นหายไป แต่ว่าถ้าเราค้างแล้วยิ่งถ้าเผื่อมีคนกดศีรษะเราลงเนี่ยก็จะยิ่งทำให้มีอาการชัดมากขึ้นพวกนี้จะทำให้เกิดการกดทับของเส้นประสาทได้ครับโอเคไหมถ้าใครที่มีอาการพวกนี้ก็ต้องระมัดระวังในการออกกำลังกายและต้องออกกำลังกายอย่างนี้บ่อยๆด้วยผมเคยสอนวิธีการออกกำลังกายของหมอนรองกระดูกคอเสื่อมแล้วแต่วันนี้จะสอนออกกำลังกายหมอนรองกระดูกคอเสื่อมเพื่อป้องกันด้วยนะครับใครที่เป็นหมอนรองกระดูกคอเสื่อมก็ออกได้แล้วก็ใครที่ ยังไม่เป็นหมอนรองกระดูกคอเสื่อมก็ต้องทำนะเพื่อจะได้ป้องกันไม่ให้เรามีปัญหาพวกนี้เนาะอุปกรณ์ที่ใช้เป็นงี้ครับ มาดูกันเตียง กับตอนแรกจริงๆไม่ต้องใช้หมอนก็ได้นะครับเราเอาหมอนวางก่อนนะ แล้วเอาเตียงแบบนี้เลยนอนเลยนะครับมาดูกันแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราต้องใช้คือยางยืดตอนนี้ท่าแรกยังไม่ต้องใช้ยางยืดแล้วเป็นงี้นะ นอนอย่างนี้ก่อน เห็นนี้ไหมครับเห็นที่คอผมไหมครับได้เนาะได้เนาะแล้วเราจะเก็บคาง ดึงเสื้อลงเก็บคางกดคางลงอย่างนี้แล้วก็ผ่อน เก็บคางลงกดลงไปที่ที่หมอนนะครับอ่ากดลงไปที่เบาะนะครับ ค้างไว้นับหนึ่งถึงห้าแล้วผ่อนสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตนะครับ โดยมือเนี่ย วางได้สบายๆข้างลำตัวเลยถ้าใครไม่ถนัดให้ชันเข่าขึ้น มันจะง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าใครสบายๆก็เหยียดขา กดได้เลย นะมันจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อทางด้านหลังต้นคอนะครับ นี่เวลาฝึกเนี่ยเราควรจะให้ตัว กระดูกต้นกระดูกฐานกะโหลกเขาเรียกออกซิปุตนะตรงนี้มันยื่นขึ้นไปข้างบนนะครับไถมันขึ้นไปแบบนี้ นะ แบบนี้นะครับ ดูออกไหม มันจะยากนิดนึงนะครับ กดที่กดที่ตัวเบาะ แล้วยืดขึ้นค้างไว้นับหนึ่งถึงห้าแล้วผ่อนทำสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตสัก สองสาม เซตทุกวันนะ อันนี้ท่าที่หนึ่ง ได้เนาะพอได้ไหมครับอ่ะมาดูท่าที่สองกันท่าที่สองทำงี้ครับท่าที่สองให้เราเริ่มมาที่บริเวณใบหน้านะใช้มือนะครับจับที่บริเวณหน้าผากเป็นลักษณะเหมือนคอสแบบนี้คอสแบบนี้เนาะเราก็จะกดไปตรงบริเวณที่เราคอสตรงนี้เช่น คอสทางฝั่งนี้หนึ่งค้างไว้นับหนึ่ง สอง สามเอาถึงสิบเลยก็ได้แล้วก็ผ่อนคอจะไม่ก้มไม่ก้มอย่างนี้นะครับคอตรงๆอย่างเดียวแล้วก็ดันออกแรงต้านกันอย่างนี้แล้วก็ทางด้านหลังคอสไปฝั่งเหมือนเหมือนกากบาทนะก็จับแล้วก็เอียง นะครับดันดันทะแยงมาทางด้านนี้ นะครับคอตรงๆเนี่ยแหละนะฮะคอไม่ขยับเลย ค้างไว้เหมือนกัน ข้างละสิบ เป็นหนึ่งครั้งอ่าเป็นหนึ่งเซตทำสามถึงห้าเซตนะครับ สลับซ้ายสลับหน้าหลังเสร็จแล้วคอทางด้านนี้บ้าง แล้วก็เอียงทางด้านนี้ แบบนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้เนาะหรือจะใครจะทำถนัดตรงกลางก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาแนะนำให้ทำคลอสจะดีกว่า นะครับแบบนี้มันจะได้กล้ามเนื้อรอบมากกว่า โอเคไหมพอได้ไหม นี่คือท่าที่สองให้ทำทุกวันครับถ้าคนที่แบบเป็นเคยเป็นหมอนรองกระดูกคอเสื่อมหรือปวดคอบ่อยๆควรจะต้องทำท่าพวกนี้ พอได้ไหมมีใครเป็นไหมครับ กระดูกคอเสื่อมหรือปวดคอบ่าไหล่บ่อยๆลองกดหนึ่งให้ดูหน่อยกดหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะดูว่าคนในเพจเราเป็นเยอะไหมต่อไปทีนี้เราจะใช้ผ้า ไม่ใช่ผ้ามันเป็นยางยืด แบบนี้ นะครับหาซื้อได้เยอะแยะเลยเนาะเป็นยางยืดสำหรับออกกำลังกายให้เอาคล้องไปที่ข้างหลังแบบนี้ นะครับแล้วก็ให้เก็บคาง ในลักษณะนี้ เห็นไหมฮะได้ไหม อันนี้อันท่าที่หนึ่งนะ ต่อไปท่าที่สองถ้าเราจะเพิ่มความยากก็ได้นะครับยางถ้าเส้นท่าแบบเดียวอ่ะ ทำแบบนี้มันมันมันง่ายไปเราก็จะเป็นสองเส้นอย่างนี้ก็ได้หรือยางที่หนาขึ้นก็ได้ แบบนี้มันก็จะตึงมากขึ้นแล้วก็ยากขึ้น ให้ประเมินความสามารถตัวเองนะอย่าทำแรงนะครับเดี๋ยวกล้ามเนื้อมันจะฉีกแล้วก็เจ็บแล้วก็จะระบมนะครับเหมือนกันเลยอ่ะทางด้านข้างบ้างแบบนี้ คอตรงๆนะครับ มีไหมมีใครเป็นกระดูกคอเสื่อมหรือปวดคอบ่าไหล่ ใครมีแพลนที่ <laughs> คุณหมอจะผ่าตัดบ้างไหมครับคุณหมอบอกว่าเออเดี๋ยวจะผ่าแล้วถ้าอาการไม่ดีขึ้นมีไหมลองลองกดให้หน่อยกดสามก็ได้ไหนผมขอดูหน่อยมีไหมเพจเรามีคนถามผมเยอะอยู่นะ ไม่อยากผ่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องออกกำลังกายแล้วก็ทำกายภาพบำบัดสม่ำเสมอนะครับ โอเคนี่ด้านเมื่อกี้เมื่อกี้ทางด้านไหนเมื่อกี้ซ้ายนะต่อไปทางด้านขวาบ้างขวาก็คล้องอย่างนี้เหมือนกันเลยแล้วก็จับไว้เฉยๆแล้วก็เอียงคอ ดึงสู้กันค้างไว้สิบวินาที พอได้เนาะแล้วก็ ด้านหน้าเดิมครับแบบนี้ครับ จับไปงี้ครับ นี่เราก็จะเห็นทางด้านข้างแบบนี้เนาะ เห็นไหมมองเห็นไหม ค้างนะครับไม่ไม่ทำแบบอย่างนี้ผมทำให้เป็นภาพเคลื่อนไหวแต่เวลาเราทำเราค้างไว้ แป๊บหนึ่งแล้วก็ผ่าน จะไม่ก้มคอลงด้วย คอไปอย่างนี้อย่างเดียวเลยโอเคนะพอได้เนาะทีนี้มาดูท่าอีกท่าหนึ่งขออีกท่าหนึ่ง ยากไหม ยากไหมครับยากกดศูนย์นะไม่ยากกดกดสองก็ได้อะ <laughs> เมื่อวานเมื่อวานให้กดเออคนกดเยอะแสดงว่าเข้าใจอยู่อ่ะดูนะครับ แบบนี้นะครับให้ให้ตั้งคอก่อนในลักษณะนี้ นะคนที่ปวดคอเนาะให้ตั้งคอแล้วก็ให้เก็บคาง จริงๆถ้าบริหารพวกเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อคอชั้นลึกเนี่ย มีเยอะมากเดี๋ยวผมจะสอนเรื่อยๆนะครับ ใครที่สนใจกดติดตามไว้นะครับ เวลามีไลฟ์จะได้เห็น สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตแล้วก็พัก พอได้ไหมมันจะเวียนหัวมากเลยนะถ้าพวกนี้ต้องระวังนิดนึงใครเป็นผู้สูงอายุหรือคนที่ปวดคอมากๆเนี่ยการทำพวกนี้ควรจะมีคนอยู่รอบข้างนิดนึงมีมีใครนั่งดูหรือทำเป็นเพื่อนเนี่ยเพราะว่า เวียนหัวแล้วก็เวียนศีรษะบางทีหน้ามืดเลยนะครับดังนั้นเวลาออกกำลังกายตอนออกกำลังกายไม่แสดงอาการมันจะแสดงอาการหลังจากออกเสร็จพวกนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับแล้วก็ไม่ต้องรีบทำช้าๆค่อยๆทำเนาะแบบนี้แล้ว เก็บคางแล้วก็ยื่นคอ เก็บคางยื่นคอ เก็บคางโอเคไหม ครบสิบครั้งแล้วก็พัก จบ แค่นี้เองนะทำบ่อยๆทำทุกวันวันหนึ่งรอบเดียวก็พอตอนเย็นนะครับอย่างน้อยๆอาทิตย์หนึ่งให้ได้สักห้าวันก็ยังดีนะมีวันพักวันหนึ่งก็ได้นะแต่ทำบ่อยๆเพราะว่ามันไม่ใช่ท่ายากอะไรแล้วก็จะเพิ่มความแข็งแรงแล้วลดอาการปวดคอเราได้ด้วยนะโอเค ทีนี้จะเพิ่มให้เพิ่มอีกนิดนึงลองไปใช้นะครับก็คือให้จับงี้เนาะแล้วก็ยกแขน ขึ้นสุดในลักษณะนี้ คอจะอยู่นิ่งๆเลยนะครับคอตรงๆนิ่งๆ เปลี่ยนข้าง คอไม่เงยนะครับคอตรงๆอย่างเดียว วาง สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตเนาะทำเซตสองเซตก็พอ นะครับพยายามขยับสะบักกับแขนเยอะๆแบบนี้ พอได้ไหม อ่าต่อนะครับอีกอันนึง ยางยืดน่ะสำคัญมาก กดลงเกร็งคอไว้นะครับ เจ็บคอ สอง สาม ไปจนครบสิบ สี่ สังเกตว่าผมไม่ได้ก้มคอลงเงยคอขึ้นนะผมเก็บคางอย่างเดียวเลยนะฮะห้า หก ถ้าไม่ไหวเริ่มเวียนศีรษะหรือว่าปวดนะให้พักนะครับ เก้าและ แล้วค่อยๆถอนแรงแล้วก็ผ่อนออก ช้าๆไม่ห่วงคนที่อายุสักสามสิบกว่าๆไม่ห่วงนะห่วงคนอายุห้าสิบขึ้นถ้าทำท่าพวกนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับอย่าไปแบบลุยมากเดี๋ยวมันจะเจ็บเนาะแล้วก็อาจจะเวียนศีรษะแล้วก็ไม่ค่อยดีได้นะ <laughs> นะฮะท่าพวกนี้โอเคพอได้ไหม คือพวกนี้หลักๆถ้าอายุเยอะขึ้นแล้วก็ เราทำงานอยู่ในท่าเดิมเป็นเวลานานมันจะเกิดภาวะเสื่อมได้ง่ายถ้าเราออกกำลังกายแล้วดูแลตัวเองดีๆไปจัดท่านั่งเก้าอี้เนี่ยให้มันแบบให้มันเหมาะสมอ่ะมันจะไม่ปวดเลยแล้วก็ บริหารสม่ำเสมอท่าท่าที่ผมเคยสอนด้วยเก็บคางพวกนี้ก็จะช่วยทำให้อาการปวดคอบ่าไหล่มันดีขึ้นนะครับรวมถึงถ้าเราออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงเนี่ยโอกาสที่เราจะไปนั่งนานๆแล้วปวดมันจะน้อยลง ทีนี้อีกอันนึงที่สำคัญอยากให้ดูอ่ะมาดูกัน อีกอีกอันนึงที่สำคัญก็คือการนอนครับ หลายๆท่านน่าจะรู้ว่าเอ่อเราต้องนอนวันละ หกถึงแปด ชั่วโมงผมเนี่ยต้องนอนแปดชั่วโมงนะเพราะว่าผมเคยนอนหกชั่วโมงแล้วตื่นมาแบบพูดไม่รู้เรื่องเลย <laughs> มันเบลอมากนะครับเพราะว่าการนอนมันน้อยนี้ถ้าเรานอนไม่ถูกต้องเนี่ยเช่นมีหมอนเงี้ยเนาะ แล้วเราก็นอนถ้านอนไม่ถูกต้องเป็นยังไงครับเราเหมือนก้มคอตลอดเวลาเลยครับแบบนี้ เห็นไหมคอเนี่ยมันจะเหมือนก้ม ผมเคยมีเคสเคสหนึ่งเขาอ่าเป็นพระอาจารย์นะเป็นพระอาจารย์แบบนอนหมอนสามเหลี่ยมเลยฮะหมอนสามเหลี่ยมใหญ่นะไม่ใช่อันเล็กนะใหญ่แบบสูงขึ้นมาแล้วอาจารย์ก็นอนอย่างนี้แล้วอาจารย์ก็จะดูทีวีตอนกลางคืนคือนอนหลับท่านั้นเลยแล้วนอนอย่างนั้นมาหลายปีปรากฏว่ามันเกิดภาวะเขาเรียกว่าหมอนรองกระดูกแตกทับเส้นประสาทแล้วไม่ได้ทับซ้ายขวานะทับตรงกลางอาการที่เกิดขึ้นคือขาอ่อนแรงแขนอ่อนแรงนี่คือมันแบบรุนแรงมากดังนั้นใครที่นอนเนี่ยแล้วแบบนอนแล้วหมอนไม่เหมาะสมเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่ค่อยดีแล้วก็อันตรายทำให้เกิดภาวะกระดูกคอเสื่อมได้ง่ายในอนาคตต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับการปรับทีนี้เราจะปรับยังไงให้มันเหมาะสม อย่างแรกเลยหมอนน่ะมันควรจะไม่เกินหนึ่งใบนะครับใบเดียวก็หรูแล้วนะครับอย่าไปสองใบสามใบใครที่ชอบนอนหมอนสองใบไหนขอดูหน่อยกดกดเก้าให้ดูหน่อยอยากเห็นคนนอนหมอนสองใบผมแต่ก่อนเนี่ยสมัยตอนผมเด็กๆผมชอบนอนหมอนสองใบนะเพราะว่าผมนอนดูทีวีสมัยนักเรียนโอ้นอนดูทีวีหลับไปท่านั้นเลยตื่นมาก็คออยู่นะท่าตื่นมาคอเคล็ดหมดเลยอย่างเงี้ยก็มีนะครับ ลองลองกดเก้าให้ดูอยากเห็นเหมือนกันเดี๋ยวผมจะไปตามอ่านนะครับอ่ะหมอนต้องใบเดียวสองหมอนมันไม่ควรจะสูงมากเวลานอนเราจะต้องรู้สึกสบายแล้วมันควรจะเข้ากับ curve โค้งของคอโค้งของคอคืออะไรอ่ะดูนะ สมมุติว่าถ้าหมอนแบบนี้ หมอนที่ดีคือมันจะต้องรับที่โค้งของคอแล้วก็ ฐานของกะโหลกก็ต้องเป็นหลุมเป็นร่องนิดหนึ่งเพื่อที่จะให้ได้เนาะเวลาเรานอนเนาะหมอนมันก็จะมันยุบอยู่แล้วแหละครับแต่ว่าตรงนี้มันอาจจะรับไม่มากก็ต้องดูให้มันเหมาะสม แต่จริงๆเนี่ยถ้าคนปวดคอใหม่ๆเนี่ยเขาอาจจะให้เริ่มจากนอนโดยการใช้ผ้าขนหนูรองเลยเพื่อจะให้มันนอนไม่สูงมากโดยการทำอย่างนี้ครับเอาผ้าขนหนูมาม้วนนะครับ ม้วนแบบนี้ครับ แล้วก็ลองไปที่ศีรษะแบบนี้ นี่ผ้าขนหนูม้วน แต่ปัญหาคือ <laughs> พอเรานอนตะแคง <laughs> ผ้าขนหนูมันก็กระจุยกระจายแล้วก็หลับไปในท่านี้ไม่ได้ใช่ไหมฮะ ดังนั้นเราก็ต้องไปหาหมอนที่มัน support ได้ดีกว่า ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาดูหมอนสุขภาพแบบนี้อ่ะมาดูกัน หมอนสุขภาพเดลิเซียกันนะ ผมจะมาจัดวิธีการจัดหมอนสุขภาพที่ถูกต้องเนาะเราเราจำกันได้เนาะนอนที่ดีเรานอนกันตั้ง หกเจ็ด ชั่วโมง แปด ชั่วโมงเนี่ยเกินหนึ่งในสามของชีวิตเลยนะครับ ดังนั้นการนอนต้องเหมาะสมต้องดีนะฮะ เวลาเราจัดเราควรจะต้องจัดให้ curve มันรับที่ใต้ต้นใต้ต้นคอตรงนี้ แล้วก็ฐานกะโหลกนิดนึงนะแล้วเวลาอยู่ลายมันต้องพอดีไม่ไม่สูงไปไม่สูงแบบนี้ไม่โด่ขึ้นมาแบบนี้เป็นเรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อันนี้คือหมอน สูงมากแต่ถ้าหมอนพอดีมันจะต้องแบบนี้นะครับมาดูซิว่าถ้าเป็นหมอนสุขภาพเนี่ยเขาจะเขาจะเป็นลักษณะแบบไหน จริงๆหมอนสุขภาพมีเยอะแยะเลยนะครับอันนี้พอดีเราได้สนับสนุนมาจากเดลิเซียนะครับก็ ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวลองโชว์ให้ดูว่าจะทำยังไงในการปรับ adjust เพื่อจะไม่ให้มันมีปัญหา หมอนรองกระดูกคอเสื่อมในอนาคตเนาะ ดูอย่างนี้ครับ เออถ้ามันสูงไปเราต้องปรับให้มันลงนะครับถ้าสูงไปต้องดูว่าเขาปรับได้ไหมเขาบอกว่าอ่าอันนี้มันจะมีระบายอากาศก็ดีอันนั้นเรื่องคุณสมบัติของหมอนเนี่ย ไม่เถียงเลยแต่ละอันดีมากแต่ที่ผมแนะนำคืออยากให้มันปรับเอา พวกความสูงของหมอนออกเมื่อกี้ผมให้กระดูกมันนอนแล้วรู้สึกว่ามันสูงไปนิดนึงเราก็จะ ปรับปรับยังไงอ่ะหลายคนรู้ไม่รู้วิธีปรับมันยากอยู่ ซึ่งมันก็ยากเพราะว่าแต่ละคนไม่เท่ากัน การปรับเนี่ยจริงๆคือเราไม่สามารถออกมาจากโรงงานแล้วมันจะเป๊ะกับทุกคนนะครับดังนั้นถ้าหมอนมันสามารถปรับได้เนี่ยจะดีก็เนี่ยฮะก็จะต้องดึงไส้มันออกมา แล้วก็มาดูว่า เอ่อ เก็บไว้เผื่อจะเอาไว้ใช้แต่เขามีแถมด้วย <laughs> เขามีแถมไส้มาเป็นสองแบบเป็นไมโครเจลกับใยบอลนะครับเขาบอกว่ามันจะมีความนุ่มอันนี้จะมีความนุ่มอันนี้มันจะเด้ง เด้งนี้เขาเขาบอกว่าจะเป็นแบบ นวดที่บ่าได้ด้วยนะ มันจะรู้สึกเด้งๆนุ่มๆมาเนาะตรงนั้นอ่ะ ผมปรับต่อ ปรับมันจะมีสอง สามล็อกนะครับล็อกนี้เอาไว้รองฐานกะโหลกตรงนี้ก็ปรับได้เหมือนกันถ้าปรับได้ทั้งหมดนะ ดังนั้นตัวที่รองใต้ต้นคออาจจะต่ำนิดนึงผมมองเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวลองพาปรับ ปรับแบบนี้นะ ด้านข้างก็เออด้านข้างนี้ก็ไว้ได้นะครับจริงๆถ้าอยากให้รูปมันสวยต้องปรับดีๆถ้าใครที่อยู่ที่บ้านซื้อไปก็ ไม่มีคนปรับให้ ให้ให้ลูกๆหลานๆปรับให้ก็ได้ถ้ากลัวว่าปรับไม่ถูกแต่ผมว่ามันปรับไม่ยากนะก็แค่ดึง ดึงไส้ออก แค่นี้เอง นี่ แล้วก็ไส้พวกนี้ต้องระวังมันชื้นเป็นเชื้อราพวกนี้นะครับหรือว่าไรฝุ่นมาอยู่ เขาก็มีตัวระบายอากาศให้ด้วยในในทางด้านข้างนะครับแล้วก็ตัวผ้าเขาก็ค่อนข้างที่จะเนื้อดีอยู่เหมือนกัน ผม ควักออกเยอะเลย รู้รู้สึกว่าจะสูงเยอะ ลองดูก่อน แล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะว่ามันพอดีนอนครับ มีอย่างเดียวจริงๆเนี่ยถ้าจะให้แนะนำถ้าจะซื้อของนอนก่อน <laughs> มี tester นี่เยี่ยมมากเลยนะอยู่ที่อ่าเริ่มดีขึ้นแล้ว ก็มันขยับได้ด้วยนะครับตรงนี้ อ่า จริงผมยังไม่ได้เอาตรงนี้ออกนะแต่ผมเอาตรงนี้ก่อนผมเอาตรงคอก่อน เออเริ่มดีขึ้นครับแต่ว่าตรงฐานกะโหลกอาจจะต้องเอาออกนิดนึงตรงนี้ดีขึ้นเห็นไหมฮะมองมองมองเห็นไหมครับ ได้เนาะแต่ว่าตรงฐานกะโหลกมันยังไม่ยุบนิดนึงเนาะโอเคงั้นเราเอามาลองเอาออกกันดีกว่า ผมก็จะพาทำไปเลยดีกว่านะ เอออ่ะแต่ว่าแต่ละคนต้องลองนอนดูนะครับอันนี้คือผมให้กระดูกโครงกระดูกมันนอนดูแล้วก็ถ้าลายของโครงกระดูกมันโอเคผมว่ามันก็น่าจะโอเค สำหรับโครงกระดูกนะไม่ใช่สำหรับผมนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าโครงสร้างของคนแต่ละคนนะมันไม่เหมือนกันนะบางคนเนี่ย โค้งอาจจะไม่ใช่แบบนี้ครับโค้งอาจจะแบบสูงมากบางคนอาจจะโค้งไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้นก็แต่ละคนจะไม่เท่ากันดังนั้นต้องนอนต้องเปรียบเทียบดู โอเค ผมก็จะเอาออกได้ระดับหนึ่งใช้ได้ใช้ได้ แล้วออกไม่ยากนะจริงๆมีซิปแล้วเปิดปิดได้เลย นะครับ อ่ะดูครับ เช็คดู ดีขึ้นครับไม่แข็งละ ไม่แข็งเริ่มนุ่มนุ่มมากเลยแหละ เออนุ่มมาก <laughs> ลองดูอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นี่วิธีการ adjust หมอนนะลองไปใช้ดูนะครับก็สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกคอเสื่อมหรือเริ่มปวดคอบ่าไหล่บ่อยๆเนี่ยอยากจะหาหมอนที่แบบว่า มันเหมาะกับตัวเองผมแนะนำว่าควรจะต้องเป็นหมอนที่แบบมันปรับได้นะครับวิธีอย่างตัวเนี้ยเดี๋ยวของเดริเซียนะครับเดริเซียใครสนใจก็สามารถ add ไลน์เข้าไปได้ที่ไลน์นี้เดี๋ยวผมบอกเบอร์ นี่ฮะ ทางเดริเซียนี่สนับสนุนเรา บ่อยนะครับให้หมอนมาด้วยดีมากเลยครับ ใส่ D E L I C I A at at sign ด้วยนะครับใส่ at D E L I C I A Delicia นะครับ at Delicia นะครับถ้าใครที่ดูอยู่ตอนเนี้ยไปบอกเขา add เข้าไปแล้วก็ไปบอกเขามามาจากบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะเขาจะให้โปรโมชั่นพิเศษด้วยนะนะครับเป็นแบบสมนาคุณของแฟนเพจของเราเลยนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ลองไปสอบถามดูว่ามีโปรโมชั่นอะไรเพิ่มเติมอีกไหมแล้วก็ บอกว่ามาจากเรานะครับเราจะได้เจอกันโอเค ลองใช้ดูนะครับ หลักสรุปสรุปหลักใหญ่ใจความก็คือถ้าเราปวดคอบ่อยๆโอกาสที่เราจะ turn หรือว่ากลายไปเป็นหมอนรองกระดูกคอเสื่อมในอนาคตสูงวิธีการจัดการคืออย่าปวดบ่อยอย่าปวดบ่อยทำอย่างไรหนึ่งปรับท่านั่งท่านั่งทำงานให้เหมาะสมอย่าก้มนานนะครับแล้วถ้าก้มนานจริงๆต้องมาบริหารนะออกกำลังกายด้วยในท่าที่ผมสอนโดยเฉพาะการเพิ่มความแข็งแรงและสุดท้าย หาที่สุดไม่ได้เลยคือหมอนที่เหมาะสมกับเราเพราะเรานอนกันเนี่ยวันละประมาณสามส่วนของชีวิตนะนะดังนั้น หนึ่งในสามอะเนาะต้องหาอะไรที่มันดีที่สุดกับเราอะนะครับหมอนก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ส่วนใครที่สนใจหมอนนะครับทางคิดอะไรไม่ออกก็ลองถามเดริเซียก่อนแอดเดริเซียนะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โอเคขอบคุณที่ติดตามนะครับฝากไว้ด้วยครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับใครที่สนใจอยากให้เราสอนเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวผมไปตามอ่านดูคอมเมนต์เลยนะยังได้ไหมโอเคประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยวยังไงพบกันใหม่ไลฟ์หน้าแล้วกันพอดีก็ถือว่าปิดไปเหมือนกันพอดีสัญญาณมีปัญหาแล้วก็มันหลุดไปต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคเนาะมีคำถามก็ส่งเข้ามาใน inbox แล้วกันครับแล้วก็ใครที่อยากจะรักษาทางกายภาพบำบัดก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับเบอร์บัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดเรายังเปิดให้บริการนะครับส่วนใครที่ อยากให้เราไปดูที่บ้านนะครับเรามีทีมนักกายภาพบำบัดนะครับ อยู่ที่กรุงเทพและปริมณฑลใครสนใจก็สอบถามได้นะครับมีบริการให้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจพวกเราครับแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้าครับสวัสดีครับ
หากท่านชื่นชอบวิธีการไลฟ์สอนรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตแบบนี้สามารถกดไลค์กดติดตามพวกเราได้ใน Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับและอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับชื่อเดียวกันเลยส่วนถ้าท่านสนใจอยากจะปรึกษาปัญหาสุขภาพสามารถ ไลน์เข้ามาได้ที่ ไลน์ โอ เอ ของเรานะครับ แอทบัณฑิตคลินิกครับ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ซี แอล ไอ เอ็น ไอ ซี ครับ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ซี แอล ไอ เอ็น ไอ ซี ครับส่วนถ้าท่านต้องการรักษาแบบกายภาพบำบัดสามารถโทรมาได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด สามารถนัดหมายจองคิวล่วงหน้าได้กับบัณฑิตกายภาพบำบัดทั้งสองสาขานะครับแล้วพบกันไลฟ์หน้าสวัสดีครับ